เป็นเอกเรื่องเที่ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวไร่ภัทราวรินทร์ตั้งอยู่บ้านสำขามตำบลดงลาน อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ที่นี่คือจุดหมายปลายทางของคนรักธรรมชาติ ความสงบและวิถีชีวิตชนบทแบบแท้จริงที่หลายคน อาจยังไม่เคยรู้ว่าที่แห่งนี้อยู่ใกล้แค่ขอนแก่นนี่เอง ไร่ภัทราวรินทร์มีบรรยากาศที่สวยงามตลอดทั้งวัน กลางวันลมเย็นๆส่วนกลางคืนก็เงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบจริงจัง ที่นี่มีทั้งบ้านพักแบบกระต๊อบ และลานกางเต็นท์สำหรับสายแคมป์พร้อมที่จอดรถกว้างขวาง ใครมาเยือนที่นี่รับรองว่าไม่มีเบื่อ เพราะมีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งวัน ทั้งนั่งรถอีแต๊กชมไร่ เก็บสตรอเบอรี่สดๆจากต้น เก็บไข่ไก่ ให้อาหารม้า เก็บผักจากแปลง และกิจกรรมที่คนรักกาแฟต้องห้ามพลาด การดริปกาแฟตอนเช้าท่ามกลางสายหมอก อาหารที่นี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง สไตล์พื้นบ้านแท้ๆ เครื่องดื่มทุกชนิดอยู่ในระดับมาตรฐานคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟหรือสมูทตี้ เรียกได้ว่า อร่อยทั้งของคาวและของหวานน้ำและขนมก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ที่พักของที่นี่เป็นกระต๊อบที่เรียบง่ายแต่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมา เตียงนุ่มหลับสบายมีตู้เย็น ห้องน้ำก็น่ารักน่าใช้ ไวไฟ มีให้ทุกจุด เหมาะสำหรับสายทำงานหรือจะมานอนชิลก็ไม่มีสะดุด สิ่งที่ทำให้เราหลงรักไร่ภัทราวรินทร์มากที่สุดคือความเป็นกันเองของเจ้าของไร่ที่คอยดูแลเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันบริการดี แบบไม่มีที่ติมาสีชมพูครั้งหน้า อย่าลืมแวะที่นี่เพราะที่นี่ มีอะไรมากกว่าที่คิดไร่ภัทราวรินทร์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น คือจุดหมายที่ตอบโจทย์ทั้งการพักผ่อนกินเที่ยวและสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆของชนบท ถ้าคุณกำลังมองหาที่เติมพลังใจลองมาที่นี่แล้วคุณจะรู้ว่าสีชมพูไม่ได้มีแค่ชื่ออำเภอ แต่มันคือความสุขที่สัมผัสได้จริง ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า เก้า หก สี่ หนึ่ง เก้า สำหรับเพื่อนใหม่ขอกำลังใจให้ช่องของเราเพียงท่านกดติดตามกดกระดิ่งหรือกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราได้ เราขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ